สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับ timer นะครับหรือตัวตั้งเวลารดน้ำต้นไม้ของเรานะครับ ที่เราได้ทำไว้นะครับ เมื่อครั้งก่อนที่ผมอัดคลิปว่าทำเพื่ออะไรเนาะนะครับ จริงๆแล้วนะครับความจำเป็นนะครับของ timer ที่เราใช้นะครับมีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านตลอดนะครับ เราก็เลยต้องมี timer นะครับ เพื่อจะจัดการในเรื่องการรดต้นไม้ให้เรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ นี่ฮะ เราก็ต่อจากปั๊มมานะฮะ ต่อปั๊มมานะครับ ใช้ท่อ PVC ต่อมานะครับ ส่วนตรงนี้ผมแปลงนะฮะท่านผู้ชม ผมแปลงนะครับ แปลงในการติดตั้งนะครับ timer นะครับ ก็คือใช้ท่อ PE นะครับ รวมนะครับ เข้ากับท่อ PVC ของเรานะครับ แล้วก็เข้ามาในตัวของ timer ของเรานะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมนะครับ ก็ต่อในลักษณะนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วนะครับก็สามารถที่จะเราจะใช้ก๊อกน้ำของเราปกติได้นะครับ แต่พอดีว่าตอนที่ผมต่อเนี่ยมันยังไม่มีนะฮะผมก็เลยแปลงในส่วนที่เรามีแล้วนะครับ แปลงมาแบบนี้นะฮะก็ใช้งานได้ปกตินะท่านผู้ชม นี่ฮะ timer นะครับก็สายท่อ PE ก็ยาวไปถึงนู่นนะครับ รอบสวนนะครับ ทีนี้นะครับ timer เนี่ยผมจะตั้งนะครับให้รดเขารดวันละ 4 ครั้งนะครับ วันละ 4 ครั้งก็ 6 ชั่วโมง 1 ครั้งนะครับ 6 ชั่วโมง 1 ครั้ง แล้วทีนี้นะครับเราจะให้รดอยู่ที่ 10 นาทีนะครับ 10 นาทีต่อครั้งนะครับนี่ฮะเราก็สามารถตั้งได้นะครับเขาจะมีตัวตั้งให้นะครับ ผมก็ตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ฐาน 3A นะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้เกือบเดือนแล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ เนี่ยนะครับ ประโยชน์ของ timer มีเยอะมากครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะตั้งเวลารดน้ำต้นไม้ ถ้าเราไม่ได้อยู่วันเป็นปีเป็นเดือนนะครับ เราก็สามารถเอา timer ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ ระบบทำตั้งเวลาน้ำนะครับรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ